สวัสดีครับไร่ภูอ่าวน้อยพาเพื่อนมาดู ผักประสาทสารพัดประโยชน์ที่กินได้ครับนี่ครับ นี่คือแก้วมังกรที่ภูฝากไว้กับ ต้นมะพร้าวครับนี่มะพร้าวน้ำหอมเตี้ยนะครับ เขาบอกว่าพันธุ์เตี้ยครับ เราซื้อพันธุ์มาปลูกนะครับ แต่ดูสิครับเพื่อนๆมันเตี้ยไหมนะครับ เนี่ยครับการที่เราจะซื้อมาปลูกโดยที่เราไม่รู้อะไรเลยมันก็โดนหลอกเนี่ยสูงขนาดนู้นนะครับนี่ครับ เราไม่อันนี้เราไม่ใช่มาแนะนำมะพร้าวครับเรามาแนะนำนี่ครับ ต้นยอนะครับ เรามาแนะนำนี่ครับ ผักเบญจรงค์เพื่อนๆสังเกตให้ดีนะครับผักเบญจรงค์ดอกเขาจะเป็นสีขาวอย่างนี้นะครับ สีขาวนะครับ ดอกเป็นสีขาว นี่ครับลักษณะต้นใบเป็นอย่างนี้นะครับนี่ครับ นี่นะครับใบ เบญจรงค์เขาจะขึ้นตามสวนตามไร่ที่คนที่ทำสวนทำไร่นะครับ มีประโยชน์ครับบางคนชาวสวนชาวไร่ก็ไม่รู้ครับนี่ครับ ยอดครับ เขาเรียกเบญจรงค์เนี่ย ประโยชน์ของเขาคือเอาไปกินได้ครับ ต้มกินเหมือนตำลึงครับต้มจืดใส่เต้าหู้ต้มจืดใส่หมูอย่างเงี้ย กินเป็นต้มจืดได้แล้วก็ไปผัด น้ำมันอย่างเงี้ยแล้วมากินกับพริกอร่อยครับแล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็กินสดเลยเนี่ย กินสดเลยก็อร่อย เขาเรียกผัดเบญจรงค์ครับหรือทางโคราชหรือทางนู้น เขาเรียกผักอ่อมอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่นี่ที่ไร่บัวน้อยเขา สรรพคุณคือ ไม่ใช่สรรพคุณ ชื่อจะเรียกกันว่าผัก ต้นเบญจรงค์นี่ครับจะขึ้นตามไร่ตามสวนเราครับกินได้ครับ เราก็เอาคลิปดีๆมาแบ่งปันกันครับนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เขากินได้คือเขากินได้ทั้ง เราเด็ดยอดอ่อนครับนี่ครับไปแกงอ่อม ไปกินกับลาบไปกินกับน้ำพริก เอาไปต้มจืด หรือว่าทำลาบก็เนี่ยเด็ดกินกับลาบเลยเนี่ยอร่อยสุดยอดกินไม่ตายครับเราก็เอา ผักพืชผักที่เรามีพอที่จะรู้เราก็มาแบ่งปันกันว่ามันดียังไงเผื่อเพื่อนๆที่ทำสวนทำไร่หรือว่าเพื่อนๆที่เห็นผักนี้ก็จะได้กินได้นะครับว่า มันมีประโยชน์แล้วมันกินได้นะครับเราก็มาแบ่งปันกัน นี่ครับผักเรียกเบญจรงค์ครับ ทอดไข่ได้กินน้ำพริกได้ผัดได้ต้มจืดอร่อยกินกับลาบได้ อร่อยครับเบญจรงค์ครับผักเบญจรงค์ จะขึ้นตามข้างบ้านเราขึ้นตามในสวนเรานี่เขาจะขึ้นอยู่ข้างต้นมะพร้าวครับ เราปลูกแบบเนี่ย เรามีไม้ประดับด้วยนะครับ เรามีแก้วมังกรด้วยครับมียอด้วยครับผสมผสานครับ มีอะไรก็แบ่งปันครับอัปเดตข้อมูลดีโดยพอน้อยถ้าเกิดคลิปประโยชน์ก็กดติดตาม subscribe